การอยู่คนเดียวมันทำให้คุณรู้สึกยังไง รู้สึกเหงา โดดเดี่ยว หรือว่ารู้สึกว่านี่มันปกติ ใครๆก็อยู่คนเดียว แต่ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่มีตัวเอกอยู่คนเดียว เกมที่ตัวละครในเกมแทบจะไม่เจอตัวละครอื่นเลย ดำเนินเรื่องไปคนเดียวแบบเหงาๆ แบบไม่มีใคร และบางทีมันอาจจะบอกได้ว่าการอยู่คนเดียว หลาย ๆ ครั้งมันไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เหงาและมีเพื่อน คุณสามารถชวนพวกเขามาเล่น World of Warship ได้ เพราะ World of Warship มีโหมด Team Up ที่สามารถเล่นกับเพื่อน ๆ ได้สูงสุดถึง 24 คน สร้าง clan จัดอันดับ และพิเศษคือไม่ใช่แค่การต่อสู้ที่จริงจัง แต่ยังมีการ collab ต่าง ๆ ผมเคยทำคอนเทนต์ของ World of Warship มาก่อน ได้ลองเล่นและคิดว่าเป็นเกมสงครามที่สมจริงและซีเรียสมาก ๆ นั่นแหละครับ เกมจำลองการรบทางทะเลสุดเดือด สู้กันแบบ 12 ต่อ 12 มีเรือรบมากมายหลากหลายร้อยลำให้เลือก ตะลุยไปในน่านน้ำสุดสวยงาม และการรบสุดเร้าใจ ที่ตอนนี้เนี่ยเขามาพร้อมประสบการณ์ใหม่ เพราะผู้บังคับบัญชาคู่ใจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่ทหารหน้าเข้ม แต่จะกลายเป็นน้องๆจากเกม Blue Archive แล้วมันจะมีอะไรยอดเยี่ยมไปมากกว่านี้อีก ของแบบนี้ต้องลองแล้วจะรู้ครับ เล่นตอนนี้เกมแจกผู้บัญชาการสุดน่ารักให้ไปใช้ เอาโค้ดไปใส่แล้วไปลุยกันได้เลย โค้ดขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ ใช้ได้ถึงวันที่ 4 เดือน 9 ใช้รหัสเชิญที่คุณเลือกเพื่อเลือกผู้บังคับบัญชา Blue Archive ที่คุณต้องการเชียร์ให้เป็นสุดยอดผู้บังคับบัญชา เมื่อสมัครเกม แล้วก็รับของรางวัลมากมาย บัญชีพรีเมียม 7 วัน เครดิต 2.5 ล้านเครดิต ดับลูน 1,000 หน่วย และกล่องของขวัญ Blue Archive 3 กล่อง ล็อกอินเข้าไปเนี่ยทำภารกิจง่ายๆ 3 ภารกิจ เพื่อเพิ่มคะแนนผู้บังคับบัญชาของคุณ ผู้เล่นที่โชคดี ที่ร่วมกิจกรรมครบถ้วน 180 คน จะได้รับรางวัลเพิ่มเติม คือผู้บังคับบัญชาจาก Blue Archive 1 คน มีอายาเนะโฮชิโนะและโนโนมิ แล้วรออะไรอยู่ครับ แค่เล่น World of Warship คุณก็จะไม่เหงาอีกต่อไป เล่นได้ไม่เหงามีสาวๆ จาก Blue Archive มาขับเรือรบเป็นเพื่อน ผมก็จะไม่จนด้วยครับ เผื่อเขามาสปอนเซอร์อีก ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นลองเล่นดูนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอนโซลก็ไม่ต้องน้อยใจไป เพราะเกมมีรางวัลให้เหมือนกัน เป็นกล่องของขวัญ Blue Archive 5 กล่อง และผู้บัญชาการอายาเนะจากเกม Blue Archive และถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรเพิ่มอีก กดดูได้ที่ลิงก์ใน description ครับ แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเกมคนเหงาเป็นยังไง เหงาจริงไหมมาลองดูเกมเหล่านี้กันครับ เกมแรกเลยคือ Firewatch Firewatch เป็นเกม FPS ที่เน้นเนื้อเรื่องเกมเล่าเรื่องราวของเฮนรี่ อาสาสมัครป้องกันไฟป่าที่ชีวิตของเขาไม่ได้สมบูรณ์ และเต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่เฮนรี่ก็เลือกที่จะมาทำหน้าที่ที่นี่ เขาขึ้นชื่อว่าเป็นคนเหงา เพราะในเกมแทบจะไม่มีตัวละครอื่นเลย มันมีแหละครับ แต่ว่ามันน้อยมาก แล้วก็จะมีการเก็บวิทยุสื่อสารมาสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ที่คอยคุยด้วยเป็นระยะเท่านั้น ตัวเกมจะโฟกัสอยู่ที่ตัวเฮนรี่ที่ทำหน้าที่ของตัวเอง เดินสำรวจป่า พบเจอเรื่องราวต่างๆ เจอสิ่งของต่างๆทำภารกิจกลางป่าแบบทั้งวี่ทั้งวัน แต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งเช้าสายบ่ายเย็นทำให้เราได้พบอารมณ์หลากหลายจากการสำรวจป่า และยังทำให้เราได้ใช้เวลากับตัวเองด้วย เป็นเกมที่ทำให้สะท้อนความคิดทั้งคนเล่น แล้วก็อินไปกับเรื่องราวได้ ถ้าพูดเรื่องความเหงาและการใช้เวลากับตัวเอง คงจะขาดเกมนี้ไปไม่ได้ครับ กับเกม The Witness เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 1 ที่จะพาคุณไปติดเกาะร้างที่ไหนไม่รู้ มาทำไมไม่รู้ มาคนเดียวด้วย เปิดออกมาเนี่ยเราก็อยู่ที่เกาะแล้ว มีสีสันสดใส และดูสดชื่น แต่ประเด็นคือในเกาะมันเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดประหลาดทั่วทั้งเกาะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไข puzzle แบบฉ่ำๆแบบหนักหน่วง เพราะว่าเกมนี้คือเกมไข puzzle ที่คุณต้องเดินทาง แก้ปริศนาทั้งเกาะแบบไม่คิดชีวิต จนต้องตั้งคำถามแทน ทุกการสำรวจของเกมนี้คือ puzzle เรียกว่าเป็นสุดยอดเกมบริหารสมอง เพราะ puzzle ในเกมนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ มีตั้งแต่ง่าย basic ไปจนยากมากๆ มีหลาย puzzle ที่เชื่อมต่อถึงกัน บาง puzzle ยากและต้องใช้เวลาพอสมควร ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบไข puzzle อยู่กับตัวเองเงียบๆแล้วแล้วก็เกมนี้เนี่ยยิ่งกว่าสวรรค์นี่ครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนเหงาก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อมาเกมเหงาที่อาจจะไม่ได้เหงาจริง Death Stranding ถึงในเกมเราจะเจอคนอยู่เรื่อยๆ แต่เกมมันให้ feel เหงาเปล่าเปลี่ยว โดดเดี่ยว เกมนี้เป็นเกมจากฮิเดโอะโคจิมะครับ เรื่องราวของโลกที่เปลี่ยนไปจากภัยพิบัติ มันทำให้ผู้คนในโลกนี้เข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัย และไม่ออกมานอกบ้าน จึงต้องมีคนทำหน้าที่ขนส่งครับสำหรับเรื่องราวเนี่ยมีการตีความกันหลาย ๆ แบบ แต่ประเด็นคือเราต้องเดินทางไปส่งของจริง ๆ ผ่านโลกอันแสนโหดร้ายและเต็มไปด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ถึงแม้เกมจะมี NPC ก็จริง ตัวเอกเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ได้พบปะกับผู้คน แต่ถ้าเกิดได้ลองเล่นจะรู้ครับว่าส่วนใหญ่ของ gameplay คือการเดินแบบเหงาๆและมีดนตรีประกอบสุดเปล่าเปลี่ยว เดินเหงาไปพร้อมกับหนูน้อย Bridge Baby ที่มาก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรอะนะ นอกจากเป็นสัญญาณเตือนแค่นี้ก็เหงาแล้วครับ แล้วไม่ใช่แค่เหงาอย่างเดียว บางครั้งยังต้องเดินไปเจอกับดักของผู้เล่นอื่น ที่ทำให้ของที่เราขนมากระจายเละเทะ เรียกว่าเหงาอย่างเดียวไม่พอหดหู่ด้วย และเกมนี้เกมต่อไปทั้งเหงาทั้งหดหู่ Shadow of the Colossus เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ว่าด้วยเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อด้วยซ้ำเขาต้องการปลุกชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งจึงรับภารกิจจากเทพ และออกเดินทางกำจัดยักษ์ทั้ง 16 ตัว เขาเลยควบม้าและออกตะลุยไปในโลกกว้าง เพื่อต่อสู้กับเหล่ายักษ์ที่มี mechanic การต่อสู้แตกต่างกันออกไป ในการเดินทางเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเวิ้งว้างและบรรยากาศเปล่าเปลี่ยว มืดทึมขมุกขมัวหนักกว่านี้คือเกมไม่มี NPC เลยระหว่างทาง ที่พอจะนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตก็เป็นพวกสัตว์กิ้งกงกิ้งก่า หรือว่าม้าที่เราขี่ มีตอนเริ่มเกมเนี่ยแป๊บหนึ่งสัก 5 นาที เกมมีบทพูดแค่นั้น และตลอดเกมก็ไม่มีบทพูดอะไรอีกเลย แม้ว่าเกมจะเหงาระหว่างทางแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ ตัวเกมเนี่ยสนุกพอที่จะทำให้เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้ เพราะความเหงาคือตอนจบตั้งหาก เหงาแบบเพลงนี่คือเหงานี่แหละเหงาของจริง <laughs> ต่อมาครับสุดท้าย The Legend of Zelda ภาคปี 1986 เกมสุดคลาสสิกที่ใคร เห็นชื่อเราก็คงงงว่ามาถึงตรงนี้ได้ไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาน่าจะเหงาแหละ ใครเหงาก็ต้องเซลดาครับ เฮ้ยหรือลิงนักรบผู้ถูกเลือกในตำนานที่ได้รับภารกิจให้ไปช่วยเหลือเจ้าหญิงเซลดาที่ในภาคปัจจุบันเนี่ยทำได้หลายอย่างมากครับ บินสูงร่อนยิงนกตกปลา craft ของสร้างความสัมพันธ์กับตัวละคร จนชีวิตเขาอาจจะไม่เหงาอีกแล้วก็ได้ เพราะดูลิงก์ในภาคล่าสุดดูจะยุ่งมากกว่าโฆษณาดำน้ำดูปะการังอีกแต่ ถ้าเราย้อนกลับไปในปี 1986 ภาคแรกของตัวเกม เขาคือนักรบแห่งแสงคนเหงาของแท้ เพราะตัวละครเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่มีใครรู้ว่าชื่อลิงด้วยซ้ำคิดว่าชื่อเซลดาแล้วก็ต้องออกไปผจญภัยช่วยเจ้าหญิงแบบหมาป่าเดียวดายในเรื่องเนี่ยเราจะแทบไม่ได้พบ NPC ที่มีคนอยู่เลย แล้วคนที่เจอก็ทำหน้าที่แค่เป็นนายหน้าค้าของและมอบของให้เราเท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยแม้ตอนจบเราจะช่วยเจ้าหญิงไว้ได้ก็จริง และทั้งหมดที่เราทำมาก็ได้รับคำขอบคุณแบบขอไปที เป็นคำขอบคุณที่ไม่ยอมมองหน้าด้วยซ้ำเซลดาไม่แม้แต่มองหน้าลิงแบบมีตัวอักษรขึ้นและหน้ายังไม่หันมามอง ไปเรื่อย ผมเนี่ยไปเรื่อย แต่ถ้าไปเรือต้อง World of Warship ครับ เกมจำลองการรบทางทะเลสุดเดือด ที่สู้กันได้แบบ 12 ต่อ 12 ตอนนี้กำลัง collab กับ Blue Archive และเรามีสิทธิ์ได้ผู้บังคับบัญชาสุดน่ารักด้วย เพราะงั้นอย่าลืมเข้าไปเล่นมีโค้ดให้ใส่รายละเอียดอยู่ข้างล่าง และประมาณนี้แหละครับ กับเกม World of Warship และเกมคนเหงาที่จริงๆ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไปซะทั้งเกมหรอก แต่บรรยากาศอะไรต่างๆ ของเกมเนี่ยมันแอบบิวหรือทำให้เรารู้สึกว่าเหงาจังวะ แล้วจริงๆ การอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร คนเราใครๆก็อยู่ได้ ดูอย่างเกมพวกนี้ได้ครับ ตัวละครเหล่านี้เนี่ยแทบจะอยู่คนเดียวไปทั้งเกม แต่พวกเขามีเป้าหมายมีหน้าที่มีเรื่องที่ต้องทำส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ